สวัสดีครับ วันนี้จะมา พา แนวทางการตั้งค่า การคีย์ เบิกเคลม มะเร็งปากมดลูกนะครับ HPV นะครับเก็บ สิ่งสุ่มตรวจ นะครับ50 บาทนะครับ ก่อนอื่นทำการล็อกอินเลยครับ โอเค หน้านี้ทำการล็อกอินเข้ามา ก่อนอื่น เราจะมากำหนดสิทธิ์ก่อนนะครับกำหนดสิทธิ์เป็นให้เป็น super admin นะครับ super admin ฝั่งซ้ายนะครับเมนู ไปตรงข้อมูล ผู้ใช้งานระบบนะครับ ล็อกอินอันนี้ชื่อนะครับ ให้ตรงกับคนเดียวกันนะครับ เป็น super admin อันนี้สปสช.เขาน่าจะปรับให้แล้วนะครับนี่ครับ super admin นะครับเช็คก่อนนะครับ ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่หรือเวชระเบียนธรรมดาจะไม่มี การเบิกจ่ายนะครับเมนูสร้างใบเบิกจ่ายจะไม่มี ให้เราทำการเพิ่มเป็น super admin นะครับ เมนูแรกนะครับข้อมูลที่2นะครับข้อมูลที่2มาตรง ข้อมูลหน่วยบริการนะครับ ลองเช็คความถูกต้องนะครับ ข้อมูลหน่วยบริการของเรา ครบไหม เวลาทำการวันหยุด ใส่ครบหรือยัง หน่วยตรวจครับหน่วยตรวจเพิ่มหน่วยตรวจไปเลยนะครับ อย่างผมคือหนองเวียงเนาะ ทำการบันทึกเสร็จร้อยเพิ่มไปเรื่อยๆ นะครับตั้งค่าเคลมนะครับเคลมให้เอาเป็นขั้น หนึ่งขั้นตอนนะครับ1ขั้นตอน การอนุมัติใบเบิกให้เป็น1ขั้นตอน การสร้างใบเบิกเคลมให้เป็น เคลมอัตโนมัตินี้ให้เป็นสร้างด้วยตัวเองนะครับ จากนั้นทำการบันทึกไปเลย อันนี้ไม่ต้องนะครับเจ้าหน้าที่ เสร็จแล้วมาที่เมนู จัดการกิจกรรมนะครับจัดการกิจกรรม ตารางการจอง นะครับ ของเรา ตารางการจองของเรา จะอยู่ลำดับที่5นะครับ ลำดับที่5จะเป็น มะเร็งนี่นะครับ C30 นะครับนี่นะครับ กดลูกศรไปเลยครับ ลำดับที่5นะครับ กดลูกศรทำการเพิ่มไปเลยครับ 430 นะครับเพิ่มหน่วยบริการเข้ามา เพิ่มหน่วยตรวจเข้ามานะครับอันนี้50 บาทนะครับ ต้องเพิ่มก่อนนะครับวันเริ่มกับวันสิ้นสุดนะครับ ใส่ให้ครบ ราคาไม่ต้องไปแก้ไขนะครับราคาต้นทุนอันนี้ จาก KTB จัด ในส่วนของราคามาให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องไปแก้ไข เราแค่เพิ่มหน่วยบริการอันนี้ครับ เพิ่มหน่วยตรวจนะครับเพิ่มหน่วยตรวจ แค่นั้นแล้วก็ ทำการบันทึกปี เริ่ม เป็นไม่ได้กับปีงบประมาณเลยก็ได้ครับ C30 นะครับ C30 จุดตรวจ ก็ ประมาณนี้ นะครับ การตั้งค่าขั้นแรกก็คือ 1 มาตรงเช็ค ผู้ใช้งานนะครับ กำหนดสิทธิ์ผู้ใช้งานก่อนให้เป็น Super Admin อันดับที่ 2 ก็มาตรง ตรวจสอบหน่วยบริการนะครับตรวจสอบ เกี่ยวกับหน่วยบริการ ใส่ครบไหมครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคขั้นหนึ่งขั้นตอนนะครับ ก็สร้างใบเบิกเอง ก็ แล้วก็ มาตรงจัดการกิจกรรมนะครับ ตาราง ที่เราจะตรวจ KTB เปิดให้ 1 รายการ คือตัวนี้นะครับ ตอนนี้ KTB เปิดให้ กิจกรรม ที่รับบริการเป็น C30 นะครับ ค่าบริการเก็บตัวอย่าง HPV DNA ครับ โอเคอันนี้จะเป็นขั้นตอนการ เซตค่าการตั้งค่า ก่อนการรับบริการนะครับ คลิปหน้า เดี๋ยวจะพาคีย์ การรับบริการ ย้อนหลังครับผมคลิปนี้ ประมาณนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ